สวัสดีค่ะ วันนี้จะมี app นะคะของหลังคา Prestige SCG มาให้ดูกันนะคะเป็น app ที่เรียกว่าใช้ง่ายพอสมควรเลยทีเดียวนะคะถ้าเกิดว่าต้องการจะดาวน์โหลดเนี่ยก็ไป search คำว่า iPrestige นะคะเนี่ยค่ะหน้าแรกของ app ตอนที่เปิดเข้ามาจะเป็นอย่างนี้นะคะ สิ่งแรกที่เราจะเห็นคือด้านบนเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นนะคะ Horizon นะคะรุ่น Zenith รุ่นของหลังคานะคะแล้วก็3สีใหม่ไม่แน่ใจว่าเขาอัปเดตตรงนี้บ่อยแค่ไหน เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ อย่างตรงนี้เนี่ยเห็นไหมคะมุมนี้จะเป็นสี Golden Brown นะคะก็คือสีนี้นะคะ เราลองคลิกนิดนึงตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนสีให้นะคะเป็น Deep Maroon นะคะออกสีแดงๆนิดนึงแล้วก็ตรงนี้ พอเราคลิกปุ๊บมันก็จะให้เราดูภาพใหญ่ขึ้นมา เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูยี่ห้อ Zenith กันนะคะรุ่นสิคะรุ่น Zenith นะคะแล้วก็จะเห็นตัว close up อยู่ตรงนี้นะคะเราลองมาคลิกดูสีนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้มันก็จะไฮไลท์ให้ แล้วก็จะมีบอกถึงคุณสมบัติของตัวกระเบื้องอันนี้นะคะ อย่างตรงนี้จะบอกว่ามี texture มากขึ้น แล้วก็สีเห็นไหมคะ จะออกแนวเป็น two tone นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ รายละเอียดจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเราลองมาดู3สีใหม่ของเขานะคะ อันนี้ก็คือจะมีเนี่ยค่ะ Misty Gray นะคะ มันก็จะขึ้นเป็นภาพใหญ่เลยนะคะอันนี้ลองดูนะคะ Meridian Brown นะคะ เห็นใช่ไหมคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็น3สีใหม่อย่างที่บอกนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาอัปเดตตรงนี้บ่อยแค่ไหน ทีนี้เรามาดูกัน นอกจากให้ดูกระเบื้องแบบ close up แล้วเนี่ยเขายังให้เหมือนกับว่าเราเลือกแบบบ้านเราก็ลองได้ เห็นไหมคะ เราคลิกไปที่ตัวบ้าน ก็จะมีบ้านขึ้นมาอันนึงนี่รู้สึกว่าจะเป็นแนวรีสอร์ทนิดๆนะคะ อันนี้ก็คือคงจะเป็นบ้านทั่วไป เราเอาเป็นสมมติเราเป็นบ้านเดียวแล้วกันนะคะ เราก็คลิกที่ตัวนี้ นะคะ จะเห็นว่าหลังคาตอนนี้มันเป็นสีนี้อยู่นะคะ สี Golden Brown มันก็จะมีบอกขึ้นมาไว้ด้านบนเห็นใช่ไหมคะ จะบอกว่าสี Golden Brown เราบอกว่าไม่เอา เราอยากได้สีนี้นะคะ ก็คลิกไปที่สีเห็นไหมคะ สีหลังคาก็จะเปลี่ยนให้เลยทันทีอัตโนมัติ หรือว่าเราลองเล่นกันดูใหม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ใช้ค่อนข้างจะง่ายเลยทีเดียว แล้วบอกว่าไม่เอาไม่อยากได้กระเบื้องรุ่น Horizon นะคะ อยากได้เป็นกระเบื้อง Zenith Zenith นะคะ มาแล้วอันนี้เขาก็ยังบอกว่าเป็นสี Rock Brown นะคะ เราบอกไม่เอา เราจะเอาสีแดงนะคะอ๋อไม่สีเขาเรียก Honey Brown นะคะ ก็คือมันก็จะเปลี่ยนสีให้ ใช้ค่อนข้างง่ายจะนะคะ หรือว่าสมมติว่าเราเปลี่ยนใจบอกไม่เอา เราอยากจะมาดูบ้านแนวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สมมุติว่าเราบอกว่าโอเคเราเห็นแล้วเป็นสีนี้ เราอยากจะลอง3สีใหม่นะคะ ก็เลือกได้ที่3สีใหม่ เห็นไหมคะ มันก็สามารถที่จะเปลี่ยนให้เนี่ยนะคะ Midnight Gray อันนี้ ก็จะเป็นสีแนว Meridian Brown นะคะ เนี่ยค่ะก็เรียกว่าค่อนข้างจะสะดวกใช้ง่ายพอสมควรแต่ว่า ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนหน้าตาของบ้านเราหรือเปล่าแต่อย่างน้อยได้เป็น feel ก็ยังดีนะคะแล้วก็ที่เราเห็นเป็นเครื่องมือเนี่ยถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นวิธีการติดตั้งอ๋อไม่ใช่ก็หมายถึงบอกว่าจะมีสเปคของสินค้านะคะข้อมูลของสินค้าว่ากระเบื้องต่อแผ่นนะคะความลาดชันคืออะไรเป็นข้อมูลทางด้านเทคนิคที่ผู้รับเหมาหรือว่าสถาปนิกเนี่ยจะต้องใช้แล้วก็จะมีตัวคุณสมบัตินะคะแล้วก็การติดตั้ง นะคะนี่ก็คือ fitting and accessories นะคะแล้วก็จะมีตัว installation ไหนลองมาดู installation เขาก็จะมีบอกเลยนะคะการเตรียมโครงหลังคานะคะเป็นยังไงแนวราบจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อาจจะอ่านไม่ได้นะคะเพราะว่าตัวหนังสือมันจะเล็กนิดนึงแต่ว่าลองไปดาวน์โหลดมาเล่นดูนะคะจะเห็นความลาดเอียงจะต้องเป็นเท่านั้นเท่านี้ตรงนี้ไม้บัวเชิงชายจันทันหรืออะไรเงี้ยก็คือให้ข้อมูลรูปค่อนข้างจะละเอียดนะคะตามสไตล์ SCG นะคะแล้วก็สามารถที่จะซูมเข้าไปได้ด้วยเห็นใช่ไหมคะว่ามันติดตั้งยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซูมเข้าซูมออกได้นะคะการจัดระยะแปไหนลองดูสิฮะเห็นไหมฮะตรงนี้ก็จะมีเมนูข้างนะคะอาจจะมองเห็นกันไม่ชัดก็คือเขาจะมีบอกถึงการจัดระยะแปนะคะเนี่ยค่ะว่าจะต้องห่างกันเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะอย่างที่บอกเจ้าของบ้านคงไม่ต้องรู้แต่สำหรับสถาปนิกก็สะดวกดีนะคะเพราะว่าสถาปนิกเดี๋ยวนี้หลายๆคนก็จะมีพวก iPad กันใช้อยู่แล้วนะคะไม่ต้องไปเข้าอินเทอร์เน็ตอะไรกันให้ยุ่งยากการมุงกระเบื้องหลังคาจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีให้ดูละเอียดเลยนะคะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะมุงกระเบื้องแถวแรกที่เชิงชายอะไรอย่างเงี้ยนะคะขอข้ามไปแล้วก็การมุงครอบปั้นลม อันเนี้ยทำยังไงใช่ไหมคะเนี่ยฮะสามารถที่จะขยายเล็กใหญ่ได้ตามสบายนะคะใช้ตะปูเกลียวเบอร์อะไรขนาดเท่าไหร่กี่ตัวก็คือบอกให้หมดนะคะละเอียดมากเลยนะคะการมุงครอบสันหลังคานี่นะคะมีหมดเลยนะคะเรียกว่าอะไรที่เกี่ยวกับการติดตั้งนะคะ จะมีให้หมดแล้วก็บอกว่ามีแบบคู่มือการติดตั้งแบบฉบับสมบูรณ์ด้วยไหนดูสิคะเป็นยังไง นะคะก็อันนี้จะเป็นรุ่น Prestige นะคะอันนี้ก็จะเป็น PDF นั่นเองนะคะเป็น PDF ไฟล์ที่เขาเอามาขึ้นก็ดีค่ะละเอียดดีเอาเป็นว่านะคะตรงนี้เนี่ยในเรื่องของส่วน installation อะไรพวกนี้เนี่ยคงจะไม่เกี่ยวกับเจ้าของบ้านอย่างเรามากนักนะคะแต่ว่าเรารู้เอาไว้ก็ดีถ้าเกิดว่าเราจะ คุยกับสถาปนิกหรือผู้รับเหมาหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะคุยกันได้รู้เรื่องนะคะแต่นิตินาถคงไม่คุยอะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเอาเป็นว่าแล้วนะคะแล้วก็จะมีปุ่มcontact us นะคะเรา back ไปหน่อยแล้วกันนะคะก็เนี่ยค่ะ นะคะก็จะมีอย่างนี้ตรงนี้ก็จะกลับไปที่กระเบื้อง จบแล้วนะคะสำหรับการ มารู้จักกับ app ของ SCG หลังคากระเบื้อง iPrestige นะคะลอง search กันดู มีข้อแนะนำอะไรหรือว่าอยากจะให้เราแนะนำ Product ตัวไหนก็อีเมลหรือว่าส่งเป็น message มาบอกได้นะคะจะบนเว็บไซต์หรือว่าอีเมลหรือ Facebook ก็ได้ค่ะวันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ